ายที่น่ารักนะครับผม มีไหม ขอเป็นสุภาพสตรีนะฮะและสวัสดีพี่นายกแบงค์ด้วยจากระนอง มา ไอ้เหน่งเอาคนอื่นไงนี่นี่เพื่อนซอเขา อ๋อซอส่งอ๋อเชิญครับผมหนึ่งท่านแล้วนะฮะ มีคนอื่นอีกไหมไหนนะฮะ
นาส่ง
พี่ระดาส่งมาในเมื่อพี่ระดาส่งเข้าประกวดอย่าให้เสียชื่อพี่ระดานะครับผม
จะไม่ขึ้นมาก็เกรงใจพี่หนุ่มพี่นานาพี่เป๊กทุกท่าน
อ๋อพี่เป๊กด้วยนะครับมีไหม นี่ไงน้องชงเหล้าก็ได้พี่แดง เอามา เอามา เดี๋ยวดูซิว่าระหว่าง เอาซับได้ครับผมได้เลยนะฮะ จะซับเองหรือผมซับให้ครับ
อุ้ย
เออมากับแฟนหรือว่ามาคนเดียวครับ
มาคนเดียวค่ะ
อ่าโอเคผมซับให้
อ่า พี่แน่ใจนะ
อะไรนะฮะ
พี่แน่ใจนะ
โอเคครับผมเดี๋ยวซับครับอ่า เชิญครับผม
แน่ใจนี่หมายถึงเขาหรือฉันคะ
เดี๋ยวผมซับให้ก็ได้ครับโอเคนะครับโอเคครับ อันนี้เอ่อถ้าเอาแป้งออกน้ำหนักลงไหมครับผม นี่ครับอันนี้กระดาษชู่ครับ ขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ อุ้ยเสเสหีสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะฮะเสหีมาลัยด้วยนะครับผม นะครับ ยินดีต้อนรับเลยนะครับผม ลุงนี้บอกลุงนี้บอกไม่ว่างซะดีกว่ากู
เก่งไหมครับ
จะไม่ว่างก็ไม่ได้ ร้านเราก็เล่นแม่งซะดึกตีหนึ่งเวรเลย มีไหมเชิญครับมาเลยฮะ เชิญครับผมเชิญครับเชิญครับ ตอนนี้นะฮะ คุณระดานี่เป็นกำลังใจให้น่าดูนะฮะ ถามมาเลยชื่ออะไรครับ อันนี้ ถอดเลยเหรอ กล้าหรือเปล่า กล้าหรือเปล่า
มันจะแท็กซี่ไปอ่ะ
แท็กซี่เฮ้ยเซ็กซี่ครับ ถอดเลยครับเชื่อผม
ก็แบบอยากเล่นมุกอยู่แบบคณะเชิญยิ้มด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออยากเล่นมุกเหรอฮะเออถ้าอยากเล่นมุกเนี่ยมันมีมุกตั้งแต่พื้นฐานมันจะมีมุกนะครับหัวไหล่ตูดลองเล่นดูไหมฮะ อุ้ยตายแล้วคุณ
เป็นไงพี่
คุณไปจับเองมันไม่ได้ มา ผมก็ไม่กล้าเสี่ยง ชื่อคุณอะไรครับ
คุณธัญญาค่ะ
คุณธัญญา คุณธัญญานะครับคุณธัญญา
แต่ส่วนมากเขาจะเรียกมึง
เรียกว่า
พี่เป๊กก็เรียกมึงค่ะเดี๋ยว
อ๋อพี่เป๊กเรียกว่า
พี่เป๊กไม่กล้าเรียกชื่อเดียวกันกับภรรยาเขาค่ะเดี๋ยว
อ๋อชื่อเหมือนพี่ธัญญา แล้วแล้ว แล้วคุณมีแฟนหรือยังครับ
อ๋อไม่มีแฟนค่ะ ไม่มีแฟนไม่มีสามีไม่มีสามีเล็กสามีน้อย
ไม่มีเลย จริงป่ะแล้วชอบผู้ชายแบบไหนชอบผู้ชายแบบไหนครับ
อ่าหล่อขาวสูงตีฟ้าประทานเบ้าหน้าฟ้าประทานค่ะ
หล่อขาวสูงตี
จบค่ะราชนิกูล
ราชนิกูล คุณสนใจไหมฮะตอนนี้ผมรู้จักกับพระแถวนครสวรรค์สนใจไหมครับ มีตำแหน่งมียศมีเงิน โอเคไหมฮะ ก็มี เป็นเป็นคนในเครื่องแบบด้วยนะฮะ
เหลือฟ้าพัดหน่อยค่ะ
โอเคแต่เต้นได้นะเดี๋ยวรอสักครู่ ถ้าร้อนถอดเสื้อได้เลยนะครับผมไม่ถือนะฮะ ถอดเสื้อได้เลยนะครับผม สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
เธอศักดิ์ เธอศักดิ์
ฮะ
น้องนุ่นน้องนุ่นค่ะ
น้องนุ่น น้องนุ่นวันนี้มาทำอะไรครับ
มาเสิร์ฟเครื่องดื่มค่ะ
มาเสิร์ฟเครื่องดื่ม มีแฟนหรือยังครับเอาตรงๆมีแฟนหรือยัง
ไม่มีผัว ไม่มีแฟน
ก็คือไม่มี ล่าสุดล่าสุดเมื่อไหร่ครับล่าสุด ถ้าโกหกผมจะพาคุณออกโหนกระแสนะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระสวยนะครับผม โดยกับผมหนุ่มขจรดำเนินรายการนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวต่อจากนี้ไปนะฮะสุภาพสตรีเชิญด้านนี้ครับคุณตอบไม่ดีนะฮะเพราะว่าในรายการของเรามีทั้งทนายแก้วและก็ทนายไพศาล ล่าสุดชื่อน้องอะไรครับ
นุ่นค่ะ
น้องนุ่นตอบให้ดีนะฮะประชาชนกินข้าวไม่ได้กินหญ้านะครับ เพราะว่าคำถามของเราอยู่ภายใต้กฎคสทช ล่าสุดน้องนุ่น โดนกระเด้าเมื่อไหร่ครับเอา ล่าสุดเมื่อไหร่ครับตอบครับ
ไม่มีผัวมาก็หลายปีแล้ว
ล่าสุดตอบให้ตรงคำถามครับล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
เจ็ดปีค่ะ
ขอให้ลดความตายครับ คุณอย่ากระล่อนกับผมฮะไม่ใช่เห็นคนในงานมีคนรวยแล้วจะมากระล่อนโกหกเขาไม่เอานะฮะ เอาดีๆครับพี่ฟุ๊กครับ อะไรนะ จ้า เอามาสองร้อยเอาสองร้อย เอาสองร้อยเลย มาเร็ว เร็วเร็ว นี่ถ้ามีผมหน่อยนี่เหมือนสีกาก๊อกมากเลย โอเคพี่ขอบคุณมาก นี่คือของหนูตอบให้ตรงคำถามล่าสุดเมื่อไหร่ครับเอาจริงๆ
หกเจ็ดปีแล้ว
อืมคิดดีๆเอออย่างนี้มาหกเจ็ดปีมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตอบให้ดีเดี๋ยวพี่เอาหมอปีมาสื่อวิญญาณกับหนูเลยนะอย่ามาตลกกับพี่เอาให้ดีล่าสุดเมื่อไหร่ หนูโดนขีปนาวุธเมื่อไหร่ล่ะ หลายปีแล้วนะโอเคเก็บไว้ โอเคลูกคนละครึ่งกับพี่คนละร้อยโอเค ไม่ให้น้อง หยอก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 ยืนรอตรงนี้ อันนี้ผัวต่อยมาเหรอ เชิญครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
กีวีค่ะ
กีวี ไม่ต้องบอกว่าโต๊ะไหนส่งมา กาโม่นั่งภาคภูมิใจ กีวี กีวีหรือส้มโอลูก กีวีมากับใครลูก
มากับกาโม่ค่ะ
เอาเป็นเพื่อนกับพี่กาโม่
แอบชอบเขา
อันนี้พี่ถามเอาจากใจจริงๆเลยนะมีแฟนไหมอันนี้มีแฟนไหมเอาเอาตรงๆแล้วแฟนมาไหม
มีแฟนแล้ว ไม่มา
ถ้าสมมติเป็นไปได้หนึ่งคืนเนี่ย กับพี่กาโม่หนูทำอะไร กับหนึ่งคืนเลย อันนี้ถามแบบตรงๆเลย หนึ่งคืนกับผู้ชายที่ชื่อกาโม่ หนูจะทำอะไรถ้าอยู่ด้วยกันสองคน
มันจะพูดได้เหรอพี่
มันได้สิคะ หนูลูกบอกแม่สิคะลูกหนูเร็วๆนี่ถ้าหนูเอาแมสปิดหนู หนูเหมือนเจ๊หงหนูรู้ตัวไหมลูก หนูต้องทำอย่างนี้สิลูกอ๋อ ถ้าสมมติสองต่อสองอยู่ด้วยกันหนูทำอะไร
ก็ถ้าเหมือนเจ๊หงก็ต้องให้เขาเอาอะไรมาฝากก่อนนะคะ
ถ้าสมมติเขาฝากเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อ
แอบชอบเขาอะ
ถ้าสมมติไม่มีแฟนเป็นแฟนกับพี่กาโม่เอาไหม
เอาอะเขาหล่อมาก
ชอบจากใจจริงๆไหม
สเปค
หนูโทรบอกไปไปเลิกกับแฟนไป แต่ชอบใช่ไหม
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอใครหล่อเท่าเขาเลย
สวัสดีครับ กาโม่ครับ ถ้าสมมติในโลกนี้เลยในโลกนี้เลย พี่ถามตรงๆอ๋อยังไม่ทำคำถามบ๊ายบายแล้วนะ คุณผู้ชมครับ มันไม่ต้องยิงคำถามอะไรกันต่อนะฮะ หนูรู้สึกไงกับผู้ชายบ๊ายบาย
ไม่เป็นไรแค่หนูชอบเขาก็มีความสุขแล้ว
ถ้าสมมติเราเข้าห้องไปเนี่ยเขาเมาเมาอยู่นอนไม่มีสติ เขาเมาเนี่ยไม่มีสติเลย หนูจะทำไง
ก็ตีหัวให้หลับนานกว่าเดิม
เอางี้เดี๋ยวหนูเต้นเมลอนเขาอาจจะเปลี่ยนใจ เขาอาจจะเปลี่ยนใจลูกเออเดี๋ยวดูตัวอย่างดูตัวอย่างโอเคนะถอดเสื้อไหมครับ อะไรนะ
พี่นานาสั่งให้ถอดอยู่แล้ว
อ่ะ เฮ้ยอยากโทรตามไปตั๊กจังเลย อ่าแต่ตั๊กตั๊กตั๊กไปรอที่เล้าแล้ว เดี๋ยวดูตัวอย่างเมลอน พี่แพรวเต้นเมลอนตัวอย่างมา ดนตรีมา โอเค ทีละคนอะไรฮะว่าไงครับ
ให้เขาเป็นจ้าหนูเป็นเอแคร์ได้ไหม
ไอ้นะ
ให้เขาให้เขาเป็นจ้าหนูเป็นเอแคร์ได้ไหมคะ
ให้เขาเป็นจ๊ะหนูเป็นเอแคร์ ไม่ได้หุ่นหนูเป็นเอแคร์ไม่ได้ลูกอะไรครับ
หนูเป็นลำโพงได้ไหม
ผมต้องตลกกับคุณมากมายขนาดนั้นเชียวเหรอ แน่แน่แน่ก่อนเดี๋ยวกูจบได้เถอะ ทีละคน เริ่มจาก คุณธัญญาก่อนเลยเอางี้ดีกว่าถือว่าคุณธัญญาเป็นแขก วี ไอ พี เดี๋ยวหนูก่อนคนแรกหนูก่อนหนูมาเขียนนมอะไรลูก เฮ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปปลดปล่อยที่เล้าลูก เดี๋ยวหนูเต้นคนแรกพอหมด step ปุ๊บเซ็กซี่หมดปุ๊บโยนให้กับคุณธัญญา คุณธัญญาเต้นเสร็จปุ๊บโยนให้กับเจ๊หง พร้อมนะฮะเมลอนดนตรีมา เอ๊ะ อีนี่หาเรื่องตาย เขาไม่ได้แบ่งข้าวหาเสี้ยนเรานี่แบ่งหอยหาหำเลยเหรอ ไม่ได้ลูกกล้องเยอะลูก รถตู้ที่จอดอยู่หน้าวัดเดี๋ยวไปเจอกัน รถตีมา คุณเต้นเลยครับ ดนตรี เออจะส่งให้คนอื่นกี่โมงครับ
เพื่อนแม่แพ้หมดได้ค่ะแม่หนูอยู่นั่นนะคะ แม่แม่นานาอยู่นั่นค่ะหนูหนูแพ้ไม่ได้
เออคุณรู้จักคำว่าแบ่งปันไหมครับ
ส่งเลยค่ะเดี๋ยว
แต่เต้นนานๆผมชอบผมผมก็อยากดูแต่ว่าตอนนี้น้องเจหงอยากจะโชว์คุณกาโม่แล้ว
ก็เพลงมันไม่หยุดให้ส่งอ่ะ
ส่งได้เลยครับ โอ้โหเออคุณครับ คุณเออ เออเนียนกิ๊บเลยครับ เออ อะไรนะครับ
ไม่รู้จะหยุดเต้นได้กี่
ไม่ต้องหยุดไปกันต่อ ไอเด็กเฮีย เดี๋ยวถ้ามึง มึงดูเพลงด้วยเวร ไอ้ห่ามึงมันไม่ทะลึ่งกับว่าที่แฟนกาโม หนูพี่ขอโทษนะลูกนะ มึงนี่แล้วพี่กาโมกำลังจ้องมองหนูแบบ ด่ามันเลยอย่าทะลึ่ง
อย่าทะลึ่ง ไอเด็กเหี้ย
เฉียบ ดนตรีมา โอเค เดี๋ยวรอสักครู่ เคยเห็นโคโยตี้รูดเสาไหมฮะ โคโยตี้รูดเสาบ๊อบบี้ครับเดี๋ยวบ๊อบบี้ยืนเป็นเสา หนูเป็นโคโยตี้เต้นยั่วๆพี่บ๊อบบี้ดนตรีมา หนู หนูต้องโดนสักครั้งนะตัวเนี้ย เออ รอสักครู่คุณธัญญาเชิญครับ เดี๋ยวคุณธัญญาเต้นยั่วๆอะไรนะครับ
ต้องมีเสาเหรอ
เอ้าเดี๋ยวผมเป็นเสาเองนะครับผม เดี๋ยวผมเป็นเสาเองเลย เอาให้เต็มที่เลยนะครับ ดนตรีมา เดี๋ยวคุณครับเดี๋ยวผมไปเล่นเล้าแถวศรีนครินทร์ไปเที่ยวกับผมต่อไหมครับ ท่าเต้นของคุณสุดยอดมากหนูพี่ขอเชิญมานี่ ถ้าสมมติพี่ให้พี่กาโม่เนี่ยมายืนเป็นเสาเนี่ย หนูกล้าเต้นยั่วไหมลูก
หนูจะทำให้ดีที่สุดในชีวิตหนู
คุณผู้ชมครับ เด็กคนนี้มีฝัน ชีวิตของเราครับคุณผู้ชม ความรัก มันเป็นเรื่องของคนสองคน ความรักไม่มีอะไรขวางกั้น ชื่อน้อง
กีวี
อายุเท่าไหร่ลูก
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดปีครับเดินทางมาจาก
บางนา
เดินทางมาจากบางนาครับ เขามาหารักแท้ของเขา ผู้ชายที่อยู่บางบอนเป็นที่หมายปองของผู้หญิงอีกหลายๆคน แล้ววันนี้ครับ รายการไม่หมดนี่ จะสานฝันให้กับน้องกีวี ได้ขี้เต็มโถในคืนนี้ หนู ความฝันของหนู มันกำลัง มันไม่ใช่ลิบหลี่ลูกมันมองไม่เห็นมันมืดตึ๊บ แต่พี่จะสานฝันให้หนู หนูเดินไปเต้นยั่วข้างล่างเลยตรงเก้าอี้ลงมากับพี่มานี่ ลงมา ลงมา
โอ้โห
มา แสดงว่าชอบจริงนะเนี่ยเดินไม่คัดไม่เขินไม่ขัดไม่อะไรเลย อะไรนะ
หนูรักเขา
หนูรักเขาหนูบอกพ่อเขาเลยอ่ะหนูบอกถ้าสมมติว่าวันเนี้ย วันนี้หนู พี่เป็นพ่อหนูเนี่ยมาสู่ขอผู้ชายให้หนูเนี่ยอ่ะหนูพูดเลยพูด
เมื่อวานคะหนูรักกาโม่ค่ะ
เอ่อคุณวันอยู่บำรุงครับวันนี้ผมเป็นผู้ใหญ่มาสู่ขอพอดีลูกสาวผมเนี่ยกระเฮี้ยนกระหือรือกับลูกคุณมาก วันนี้คุณจะพูดอะไรอ่ะพูดกับพ่อเขาครับ
หนูรักเขามานานแล้วค่ะ
แล้วอยากอยากจะอะไรครับ
อยากเต้นยัวเขา
ถ้ากาโมมั่นใจ พ่อก็โอเค
คุณวันครับเด็กคนนี้มีฝัน
เอ่ออันนี้ cover เป็นแม่นายดังพันกร เอ่อ cover คุณ cover เป็นแม่นายดังพันกรเอ่อโกนขนหน้าแข้งด้วยนะครับ
คุณรีบจากงานวันเกิดแล้วรีบไป พี เค คนใน TikTok เขารอคุณอยู่นะฮะ งานการไม่ทำเล่นแต่ TikTok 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 TikTok
คุณก็โดนเจอสิงโตผมไปสองตัววันนั้นคุณแพ้แล้วคุณงอนเลย
พ่อคะหนูขอได้ไหมคะ
พ่อคะหนูขอได้ไหมคะ
เต้นเลยดนตรีมาลุย ลงมาดิ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ เอางี้นะ เดี๋ยวสมมุติพี่จะมีเหมือนเป็น standee standee พี่กาโม วิน ไอพี่มาดิ มาดิ อาจจะไม่เท่าพี่กาโมอันนี้น้องชายพี่กาโมน้องกระโปง เป็นกระโปงใบขวาของพี่กาโม คุณคุณวินครับทำหน้าให้เป็นกระโปงด้วยโอเค หนูถ้าสมมตินี่คือพี่กาโม หนูลองจินตนาการสิลูก จินตนาการว่านี่คือพี่กาโมหนูอยากจะทำอะไรหนูเชิญเลย ถอดเสื้อ ถอดเสื้อ เมลอนดนตรีมา
ถ้าไม่ใช่กาโม่หนูทำไม่ได้จริงๆนะ
หนู ตอนนี้หนู เก็บเงินได้เท่าไหร่ที่มาสู่ขอพี่กาโม โอเคขอบคุณมากๆขอบคุณทุกท่านขอบคุณมากๆนะครับปรบมือกันทุกท่านด้วยครับผมขอบคุณมากครับผม รอบนี้วัยรุ่นท่าทองสาว